คุณวาดรูปมานานไหม ลงทุนกับอุปกรณ์ไปเท่าไหร่กันบ้าง นิ้งก็เคยถามตัวเองแบบนั้นเหมือนกันค่ะ แล้วคำตอบที่ได้ก็คือ ลงทุนไปไม่น้อยเลย แล้วพอมาวันหนึ่ง ก็อยากที่จะเริ่มหาค่าขนมโดยการรับจ้างวาดภาพบ้าง หรือที่เขาเรียกกันว่าการรับ commission วันนี้นิ้งก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์การเปิดรับ commission ฉบับมือใหม่ แบบพื้นฐานง่ายๆ จะได้ลองเอาไปทำกันได้เลย ดังนั้น 3 สิ่งที่คุณจะได้จากคลิปนี้ 1. สิ่งที่ควรเตรียมก่อนเปิดรับ commission 2. รู้ว่าควรจะไปขาย commission ที่ไหน 3. trick การหาลูกค้า หวังว่าชาวเบเทอร์ทุกคนจะได้ทั้งความรู้และความรู้สึกดีๆจากคลิปนี้นะคะอ้อเราชื่อนิ้ง เป็นทีม CT รุ่นใหม่ค่ะ ฝากตัวด้วยนะ มาข้อแรกสิ่งที่ต้องเตรียมเพื่อรับงานก็คือ คุณต้องมีภาพตัวอย่างเพื่อดึงดูดลูกค้าก่อนค่ะ ต้องเป็นภาพที่คุณวาดด้วยตัวเอง คุณเห็นแล้วมั่นใจในภาพนั้นว่า หากจะต้องวาดแบบนี้อีกหลาย ๆ ภาพ คุณก็สามารถทำให้สวยเหมือนเดิมได้ทุกภาพค่ะ จากที่เราเคยเปิดรับ commission มาหลายครั้งแล้ว ขอโน้ตนะว่า ภาพตัวอย่างควรมีอย่างน้อย 1-3 ภาพค่ะ เพื่อให้ลูกค้าเขาได้เห็นลายเส้นและวิธีการลงสีของเราคร่าวๆว่าเป็นสไตล์ไหน ใช่ที่เขาต้องการหรือถูกใจหรือเปล่า และข้อควรระวังอีกอย่างที่ครูเนยฝากมาบอกก็คือ บางทีครูเขาจะหาจ้างนักวาด แต่บางคนให้ภาพตัวอย่างมาเยอะมากค่ะ ทั้งงานสไตล์เก่าและใหม่ทำให้สับสนว่าตกลงวาดแนวไหนหลักๆกันแน่ หรือมือยังไม่นิ่ง ถ้าแบบนั้นน่ะลูกค้าจะคิดได้ว่างานที่ออกมาอาจจะไม่สวยก็ได้ การโชว์งานหลากหลายและเยอะเกินความจำเป็น ก็อาจทำให้ไม่ได้งานก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้ภาพตัวอย่างเป็นภาพฝีมือที่เราอัปเดตล่าสุดนะคะ พอมีภาพตัวอย่างแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างที่ต้องเตรียมก็คือ การตั้งราคาที่เหมาะสม ไม่กดราคานักวาดท่านอื่น ไม่ดูถูกตัวเอง ในส่วนนี้ครูเนยเขาเคยทำคลิปไว้ด้วยนะ ใครอยากรู้ว่าตั้งราคายังไงให้เหมาะสม ก็กดที่ลิงก์มุมขวาบนได้เลย และนอกจากนี้ก็ควรมีข้อมูลอื่นๆ เช่น รายละเอียดในการจอง และข้อตกลงการใช้ภาพค่ะ ตรงนี้มีเพื่อให้ลูกค้าได้รู้ว่า ในขั้นตอนการวาดของเราลูกค้าสามารถปรับแก้ได้กี่ครั้ง ต้องจ่ายหรือโอนเงินช่องทางไหน เมื่อจองแล้วเขาต้องใช้เวลารอนานแค่ไหน แล้วภาพที่เขาได้ไปสามารถนำไปทำอะไรได้หรือไม่ได้บ้าง ประมาณนี้นะคะ ในตรงส่วนนี้นิ้งขอบอกเลยว่าหากมีแล้วจะสะดวกขึ้นมาก เพราะเป็นคำถามที่นิ้งและนักวาดคนอื่นมักจะโดนถามบ่อยๆค่ะ เราจะได้ไม่ต้องตอบกันซ้ำๆเนาะ แล้วก็เป็นการรักษาผลประโยชน์ทั้งของเราและของลูกค้าด้วย เอาล่ะ มาถึงขั้นตอนสำคัญและน่าตื่นเต้น ภาพตัวอย่างพร้อมแล้ว ราคาพร้อม ข้อมูลก็พร้อม มารู้จักแหล่งค้าขายกันเลยดีกว่าค่ะ การเปิดรับ commission ใน Facebook นิยมโพสต์กันในกลุ่มค่ะ กลุ่มที่เราแนะนำก็มี Commission Market TH และกลุ่ม commission กลุ่มอื่นๆก็มีนะคะ คุณลอง search หาดูก่อนได้เลย แต่สิ่งสำคัญในการเข้าร่วมกลุ่มต่างๆ ก็คือ การทำตามกฎที่แอดมินเขาตั้งขึ้นค่ะ เมื่อเข้าร่วมกลุ่มเรียบร้อยแล้ว ก็โพสต์ภาพตัวอย่างและข้อมูล commission ของเรา และในคอมเมนต์ของโพสต์นั้น อย่าลืมใส่คำว่าจองเอาไว้ด้วยนะ ใครที่ผ่านมาแล้วถูกใจลายเส้นอยากจะจองจะได้รู้ว่าคนมาจองที่ตรงนี้ หรือบางทีอาจจะมีกรณีที่นิ้งเจอบ่อยๆ ก็คือ มีลูกค้าสายซุ่มทักเข้ามาที่ IB เลยค่ะ อาจจะเพื่อขอสอบถามเพิ่มเติมก่อน ก็หมั่นเข้าไปเช็คข้อความกันด้วยนะคะ สำหรับเราอ่ะ การตอบกลับอย่างรวดเร็วก็เป็นการสร้างความประทับใจได้ค่ะ ขั้นตอนหลักๆในการเปิดโพสต์รับจ้างวาดภาพหรือเปิดรับ commission นั้นมีเท่านี้ค่ะ แต่อาจจะมีเหตุการณ์น่าหวั่นใจอย่างโพสต์ไปตั้งหลายวันแล้ว แต่โพสต์ของเรานั้นเงียบมาก ไม่มีใครมาจองเลย เราควรทำยังไงดี ไม่ต้องท้อและกังวลว่าฝีมือของเรานั้นไม่เข้าตาหรือเปล่า บางทีอาจเป็นเพราะ Facebook เขาปิดการมองเห็น หรือโพสต์ของเรานั้นโดนดันค่ะ กลุ่มใหญ่มักจะมีคนมาโพสต์ตามหาและเปิดรับ commission กันเยอะ โพสต์ไหนที่เป็นที่นิยม โดนเม้นบ่อย ก็จะได้อยู่บนสุดทำให้ขึ้นฟีดได้นาน โพสต์ของคุณก็จะโดนดันไปอยู่ล่างๆจนคนเห็นน้อยค่ะ เป็นปัญหาที่เจอกันทุกคนเลย แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เรามี trick มาแนะนำค่ะ หากดูกันมาถึงตรงนี้ ถ้าใครชอบแล้วอยากให้มีซีรีส์เรื่องนี้อีก ฝากแปะอีโมจิรูปดาววิงวิงไว้ในคอมเมนต์ แล้วไปฟัง trick การหาลูกค้ากันเลย ในกลุ่มเราจะเห็นโพสต์ตามหา commission หลายอันเลยใช่ไหม ตรงนี้แหละค่ะ ช่องทางการหาลูกค้า เลือกดูโพสต์และอ่านว่าลูกค้าเขาต้องการอะไร แบบไหน หากเรามีสิ่งที่ลูกค้าเขาตามหา ก็นำภาพตัวอย่างและข้อมูล commission ของเรา ไปคอมเมนต์ให้เจ้าของโพสต์เขาเลือกพิจารณาได้เลยค่ะ วิธีนี้เป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยเพิ่มโอกาสให้ขาย commission ได้ ตอนที่นิ้งเปิดรับ commission ช่วงแรกๆ นิ้งก็ได้วิธีนี้เหมือนกันค่ะ ที่ทำให้มีงานวาดมาเรื่อยๆ แต่หากใช้ trick นี้คุณก็ยังไม่ได้ลูกค้า ไม่เป็นไรค่ะ การที่งานคุณไม่ได้ถูกเลือก ไม่ได้หมายความว่างานของคุณไม่สวยนะคะ งานของเราอาจจะยังไม่ใช่สไตล์ที่คนกลุ่มนี้เขาต้องการ เพราะนอกจากกลุ่ม Facebook แล้วก็ยังมีอีกหลายแพลตฟอร์มเลยให้เราได้เลือกเปิดรับ commission ค่ะ หรือนอกจากการเปิดรับ commission ก็ยังมีวิธีการสร้างรายได้อีกมากมายในวงการสายวาด ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถดูได้ใน playlist Creator Income ของครูเนยได้เลย หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือ คอร์สวาดคนน่ารักฉบับสร้างรายได้แบบง่าย เป็นคอร์สล่าสุดของปีนี้ที่ทีม CT ตั้งใจทำมาแก้ทุกปัญหาของมือใหม่ค่ะ ทั้งไม่มั่นใจ กลัวว่าตัวเองวาดไม่สวยพอที่ลูกค้าจะจ่ายเงิน เพราะครูเนยสอนตั้งแต่การวาดภาพแบบที่ตลาดชอบเลย แล้วบอกเคล็ดลับการขายและโปรโมทงานยังไงให้คนอยากได้ของของเราด้วยค่ะ แถมไม่ต้องกลัวความเสี่ยงหรือขาดทุน เพราะคอร์สนี้ออกแบบมาให้ลองทำสินค้าด้วยต้นทุน0 บาทกันเลย คุณจะได้มีรายได้เป็นกำลังใจต่อยอดอาชีพในฝัน และเริ่มก้าวแรกกับความภูมิใจใหม่ๆในปีนี้กันค่ะ ถ้าคุณสนใจคลิปนี้ก็มีราคาโปรมาฝาก เป็นโปรรอบสุดท้ายของเดือนนี้ พร้อมส่วนลดอีก 200 บาทก่อนปรับราคาขึ้นนะ อ่านรายละเอียดใต้คำอธิบาย หรือทักหาแอดเหมียวได้ที่ QR code นี้เลยค่ะ สุดท้ายนี้หากคุณชอบก็กดไลค์ ใช่กดแชร์ แต่หากไม่ชอบก็ dislike คอมเมนต์ติชมกันได้เลย เราจะได้นำไปเป็นกำลังใจและปรับปรุงนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย